นี่กะไดสำนี้นะนกเปาและกะ้กกะนกน้อยได้แล่นนะมือนี้นะอันนี้กะเหาะนำ้ำกะในสบายดีแล้กกะสวัสดีเอฟซี FC ทุกท่านยินดีตอนรับเขา้าซูซองเบาเพชรวันนี้คอยกะยูป้าคือ 9. เก้าแรงๆนี่กะวาสีออกไปหายูหาก,กินคือเก้าแล้วลเป็นอันเลยกะเดี๋ยวติดตามรับส้มไปเบิ้งน้ำกันเลย นี่กะออกมากกลเต็มเลยฮ้อนขนาดเหมือนนี้นะเฮอ,อแต่เฮอแตนแดดกำลังฮ้อนๆทางทีมงานกะไปหาแรนผู้นึงก็ได้มากี้ไปกี่ผู้นึงกะจักไปน,เนะเลยแล้ะคอยกะสิได้หาอยู่หากินคือเก้าอ่ะละเห็นไม่ได้กะถือว่าไปส้มบรรยากาศในป่าเอามาเที่ยวนี้นี่จักสีอยู่จักมือจักคืนยังมีผู้จักเพราะว่า มานำในพานในพานยูซ้ำเนิกอะได้ยูซํำนั้นเออมาหาอยูุหากินตัวแรกนี่นะล่มแห้งอะไเดี๋ยวปเป็นเนื้อเลิกกะตัวน้อยตัวเยือก,กสิได้เอาพ่อได้กินแรงก,ก็เอาเหมือนนี้นะสิมานหรือวีมานก,ก็ลุ้นไปเบิ้องน้ำกันเลยนกปิดปลาอยู่นี่ก็เอาเทวนี่นะเพราะว่ามันน่าจะหาของกินยะมันล่ม แดดแห้งอะไรมาเนี่โอ้มือเสานี้หมูมาดุดแถวโกมกบกนี่ทุกคนมูแม่ลูกอ่อนได้ไหม ดูหักกระดุดบ่ไม้นี่ยังซุ้มอยู่นะหักกระปก็ไปจกักหมุนมาเลยแถวนี้นะเดี๋ยวสิลองลัดเบิ่งทางปุ่นนะเดี๋ยวลุ้นเบิ่งงกำกันเลยว่าสิพบหรือไ่มีพบ เมื่อกี้นี่กะได้ตกตัวหนึ่งทุกคนนกโตองค์หรือนกผีเลนี่แหละแต่มันมีแมนสงงัตว์ใหญ่นะตรงเขียวน้อยนี่แหละนี่ตัวแรกนะกะไม่ใหญ่ไปเลยทุกคนแต่ลื้นนกพิษปลีอ,อยู่อยู่เดี๋ยวรุ่นต่อไปวันนี้นี่คือตัวน้อยตัวใหญ่ก็คือสีเอาแล้วแหละเพราะว่าทางทีมงานเราบางทีกะได้บางทีก็ไม่ได้นะ เกิดไม่ได้แค่ได้เข้าได้แล้วแรงก็เอา มาเที่ยวนี้นี่หากก็ได้นกสองตัวทุกคนนกกะรุ่นเดียวละรุ่นที่เขาเบิ่งตัวก่อนนะโงก,กะมีตมแตนนนะ่มาแตงได้แบบนี้นะมาแต่งเลิงก็เมื่อตามกินสม้มอันนี้มาแต่งกว่านะพอดีว่าเอาอยู่เมื่อเขาปุอยู่ไม้ไฟไหมะนะ้ใ่ไหลไฟลาป่าแล้วมันไหม้ไหมแล้วเขาเอาแตกมาหวานก็เอาลายโนอยอยู่ เฮ็ดนี่นะหากะค้ดอ้อน่าจะเฮ็ดน้ำฝนทุกคนเฮ็ดนี่กินได้คือว่าไรเคลแมนวะดอกใหญ่ขนาดเห็นลายจุดอยู่เฮ็ดแบบนี้นะแต่เริ่มจะเท่าแล้วละ่ะ เดี๋ยววันนี้ก็สิได้หาเลาะมือเซบอนก็เดี๋ยวติดตามมาเบิ่งทงาำกันว่าทางทีมงานห้างสิมานหรือมีมานเมื่อนี้นะคอยกะพอได้อยู่ได้นกสี่โตนกเป้าสองแล้วก็จักนกเพลียวๆสองตนะวานกกระโดงปัดคือมีมีใหญ่ไปเลย บอ,บอดละทางทีมงานก็นัาม่เห็นเพื่อ,อได้ทีแรกว่ามีมีเพิ่มมานะเห็นเกิบเกิอบ,บาคอนวันไมน่าจะห้ามาแล้วก็ไปอีนะเพิ่นนะและ้วก็เห็นอันได้ยู่ได้ได้กระไน,นตัวนึงจากเพิร์ดาหาย น่าจะเบาคนวันนั่นแหละได้เดี๋ยววันนี้ค่อยกาะาได้หาดังไฟนึ่งข้าวทาก็คือสีไม่ได้อ่อไปอีกอ้ออันที่หามาได้เมื่อนี้กะนกเป้าคือเก้าทุกคนแต่ได้นกเป้าสองตัวตัวใหญ่หนกเปาได้ กมีอีสองโตอันนี้จักนกเพิ่ออันนี้นะวานกกนระโตผดมีงหญ่อีจักซื้อมันพูดีได้สี่โตคอยนะเดี๋ยวถ้ารุ้นเบืงอีวาทางทีมงานเขามาเพื่อนสิได้เติมอีบอเนั่นเลยนะกระในนิกาของทีมงานคอยกะสิประมาณนี้แหละ แถวนี้นมดงามทั้งหมดเลป้าเคืองไว้บี่ได้ต้องได้ป้าเคืองไว้อยู่รถไถป้าแบบของกินพี่เตยนี่มดงามเต็มมด สรุปแล้วสองคนมานี่กะได้สำนีดด้นะนกเป่าล้วกะนกน้อยด้แรดน,นะมือน,นี้นะอัน,นนี้กะเหาะน้ำกะไนกะพอได้อยู่ได้กินมือน,นี้ก็ได้แต่ยังอีผู้หนึ่งท้านได้มาทางบาวคอนเปินออกไปไม่อีตามเบิ้งนะน,นะ เงิกนก็น่าจะได้กระ,นะ่ระนอี่แงน้ละมารอบแรกกันนะหาแร่นะจักได้จักไม่ได้ได้เดี๋ยวถ้าลุ้นเบื้งอีเธอนึงต้มน้ำโลขาวคักแค่นั้น,ะน,นลโลน้ำฮอนต้มโลโลเบื้องก่อนอจะไปทั้งก็ลุ้มพุืงทางธรรมน่า เจามาใหนบอกอุกินเนี่ยกรมมาให้หฮะเพิ่มไปเพิ่มกรมน้ำฝนนะกรมน้ำฝนฮั่นน่ะข้อยตรงหันน่นที่กรม,หกมให้นะห้องกินเมืองนมาทางรถก่อนขึ้นแบบองขอยลงมาด้วยเลยั่นนั่นกรมให้นะกรมให้หลายๆน้ำมอนี่นนอันนี้ก็โคลแล้วได้ยังตะแลนเพิ่มให้ ไมกินเพื่อมงในบ่องหน่อยวันนี้กะได้ประมาณนี้และ มีกะของที่หามาแต่ละมือเอาไอ้คอ,อแล้วรรกันี่กะไปพุ่นอย่งสุกแล้วด้วไข่แล่นก็จะอยู่สิเลยแตะตมือละ,อะ,ะอพร้อมมาได้ปะนี่มาพร้อมพี่น้องมาเท้าแรงกันดิวกินพอแต่อิ่มนะมนเข็มล็อกอน้ำแพีงเนาะ ทำน้องนบาทหนึ่งทำอยู่บ้านกนไปเลย่อยดูน้ำเซนาดับหน้าอยู่คือทุกบทชบาลเขาข้าวเขาไม่ทำไปข้าวหลังจากที่กินข้าวกินน้ำอิ่มกะซีได้โคตัวนี้ต่อกะโคเฮมันแห้งสำล่าไว้เดี๋ยววันนี้กะซีได้หาพักผ่อนก่อนเอาสำหรับคลิปนี้กะสิได้ขอทายทุกท่านเบางส่วนนี้เลยกะขอขอบมุณขอบเจอหลายๆที่เข้ามาติดตามและกับฮับส้มเดี๋ยวพบพล็กันใหม่ในคลิป นาทุกคนคลิปนี้ก็สิได้จบไปเพียงสำนีก่อน